แก๊สลงเรื่อยๆอ่อนแก๊สครับอ่อนแก๊สจนว่า สุดครับ แต่ว่าแก๊สบ่ดำนะเหลือแก๊สอยู่ มันก็จะเหลืองงามแบบนี้ครับ คันเฮาเอาให้มันเหลืองซ้ำนี่อยู่ในกระทะนี่ครับเอาออกมานี่ โอ้ยขมครับไหม้ ไหม้จนใช้วัสดุตัวนี้บดครับ นี่แห้งคือกันเลย ทุกตัวเอาเม็ดออกแล้วก็มาคั่นเอาน้ำไว้ครับต้มไว้เลย อ่ะขั้นตอนต่อไปครับ เจียวหอม เจียวกระเทียม กะปิครับ1 ช้อนโต๊ะ ปลาแห้ง ป่นครับ นี่ลงไปเลยลงไปเลย เต็มเต็ม หนักๆเลย โอเค พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ แบบหอมแบบอร่อยเลยแบบแซ่บเลย กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บกินกับข้าวสวยก็อร่อยครับ ลองดูนะครับสูตรนี้ครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ พาพี่น้องมา เฮ็ดเมนูพิเศษครับ ปลา น้อยลงลีเขารอบ ก็เอามาคั่วตากไว้ครับเนี่ยปลาเค็งหน่อยปลาคอหน่อยปลากระเดิดครับ งาม วันนี้จะมาทำ เมนูใหม่ครับถนอมอาหารครับไปกินโดนๆทำ น้ำพริกสวรรค์ปลาแห้งครับ น้ำพริกสวรรค์ปลาแห้ง ซึ่งตอนนี้ ปลาที่เขาใส่ ก็จะมี ปลาเข็งน้อย ปลาสลิด ปลากระเดิด ปลาข้อน้อยนี่ครับปลาข้อน้อยปลาช่อนเล็กๆปลาเข็งปลาหมอครับปลาหมอ นี่อันนี้ปลาพยาบาลโอ้ <laughs> ว่าแม่นอันนี้ปลาข้อน้อย มีปลาหมอ ปลาช่อน ปลากระดีปลาสลิด ปลาหมอตัวเบ้อเริ่มก็มีนะครับ เบ้อเริ่มเลย ทอดให้กรอบครับ ทอดให้กรอบซะก่อน ทอดให้กรอบแล้วก็ปล่อยให้เย็น มันจะแห้งกรอบครับ ไฟอ่อนๆครับนี่ ไฟเตาจะอ่อนๆครับ นิดเดียว ประมาณนี้ครับ ไฟอ่อนๆ อ่อนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ อ่อนแต่เริ่มต้นเลย แล้วก็ทอดไปจั่งซี้เรื่อยๆครับ จนกว่าฟังเสียงมันสิดังก้องแก้งก้องแก้งครับ แล้วก็วิธีการทอดปลาแห้งครับ อย่าสิใช้ไฟแฮง ผู้ลางคนบ่เคยทอด ปล่อยให้น้ำมันมันเดือดๆ แล้วก็ถิ่มปลาแห้งลงครับ ไหม้ครับแบบนั้น วิธีการทอดปลาแห้ง หลักการที่ถูกต้องก็คือ เอาน้ำมันลงแล้วเอาปลาลงเลยครับ น้ำมันลงแล้วเอาปลาแห้งเฮาลงแช่เลย แล้วก็เอาไฟอ่อนๆ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ไฟอ่อนๆ แต่เริ่มต้นจนจบ คนจั่งซี้ไปเรื่อยๆ คล้ายๆ เฮาคั่วบักพริก คั่วข้าวคั่วนั่นนะครับ คนอยู่เรื่อยๆ จนฟังเสียงว่าปลาตัวนี้มันสิดังเสียงก้องแก้งก้องแก้ง คือมันกรอบแล้วนะครับ มันกรอบแล้วสิดังเสียงก้องแก้งก้องแก้ง แล้วก็เบิ่งสีมันนำครับ เบิ่งสีมันนำ ถ้าสีมันออกสีออกเหลืองๆทองนะครับ อย่าสิให้มันเหลืองหลาย คันยังเหลืองทองพอดีงามแล้วก็ต้องฟ้าวตักลงครับ ฟ้าวตักลงให้มันสะเด็ดน้ำมัน เพื่อว่าให้มันไปความร้อนที่เหลืออยู่นี่นะครับ ถ้าเฮาเอาประเภทว่าสุกว่าเหลืองเต็มที่ในกระทะนี่ ตักออกไปนี่เป็นไหม้เลยครับ เป็นไหม้เลย จากปลางามๆสวยๆนี่ เนื้อที่แซ่บที่มันที่หอมนี่ กลายเป็นปลาไหม้ครับ ขิว เหม็น เหม็นขิวครับ ใช้การไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผู้ใดจะทอดปลาแห้งสู่ผัว ทอดปลาแห้งสู่เมียกินนะครับ ต้องใส่สูตรนี้ครับ ใส่น้ำมัน แช่น้ำมันเลยนะครับ น้ำมันน้อย น้ำมันหลาย น้ำมันหลายจะดีครับ เราจะเห็นได้ไวแล้วก็เห็นสุกเห็นเหลืองได้ไว ตัวนี้น้ำมันผมบ่เพียงพอครับ ปลาหลายกว่าน้ำมัน แล้วก็คนไปจั่งซี้แบบนี้เรื่อยๆครับ คั่วมันไฟอ่อนๆ อ่อนที่สุดครับ ยิ่งนานยิ่งอ่อน เห็นหม้อข้างๆ เห็นหยัง หม้อนี้ต้มกบครับ ต้มกบย่าง ต้มกบเผา มันต้มกบย่าง กบเผา ต้มกบปิ้ง เริ่มได้ที่แล้วครับ อ่อนแก๊สลงเรื่อยๆอ่อนแก๊สครับอ่อนแก๊สจนว่า สุดครับแต่ว่าแก๊สบ่ดำนะเหลือแก๊สอยู่ตรงช่องกลางนิดเดียวพอ เนี่ยฟังเสียงครับมันสิดังก้องแก้งก้องแก้งแล้ว สุกเต็มที่แล้วครับ ก็เต็มที่แล้ว เอาไป ซ้ำนี่แล้ว เนี่ยสีซ้ำนี่ครับเนี่ยสีซ้ำนี่ นี่ครับ สีแบบนี้ครับ ได้การแล้วครับ เอาเก็บสะเด็ดน้ำมันมันเย็นแล้วมันจะกรอบทันทีครับ จะกรอบเลย ตัวนี้ จะ เป็นปลาเล็กปลาน้อยมีกระดูก อ๋อกันว่ากระดูกก็จะบ่คือเนาะก็เอื้อนก้าง <coughs> มีก้าง ตำเข้าไปแล้วเขาก็สิได้ทั้ง โปรตีนได้ทั้งแคลเซียมครับ อยู่ใน น้ำพริกสวรรค์เฮานะครับ ตอนนี้ผมบ่ใส่ซื้อน้ำพริกนรกครับอู้ เป็นตาย้านครับคนว่าน้ำพริกนรก ผู้ใดก็เถียงตกนรกเนาะมีแต่คนอยากขึ้นสวรรค์ตัว ปิดแก๊สเลยครับผมปิดแก๊สแล้ว เดี๋ยวจะตักออกครับ ที่การเอาน้ำมันออกของผมครับที่ใส่สองกระทะครับ ใส่สองกระทะ แต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้ลงครับ ยกขึ้นเลยทีนี้ ครับ เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำมันครับ ให้มันสะเด็ดน้ำมัน เนี่ยปลาเฮาครับ ก็สิเหลืองงามแล้วนะครับ คันเฮาเอาให้มันเหลืองซ้ำนี่อยู่ในกระทะนี่ครับเอาออกมานี่ โอ้ยขมครับไหม้จนขมอันนี้ ฟังเสียงหน่อยครับก็แป๊บเดียวเย็นกว่านี้ก็จะจังสิกรอบกว่านี้ครับเดี๋ยวเขาจังไปตำครับมันปล่อยมันเย็นก่อนครับ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนครับ กรอบแล้วครับ กรอบทันทีเลย เย็นแล้ว ช่วงรอปลาเย็นครับมาเบิ่งว่า สิ่งที่เขาใส่ในน้ำพริกสวรรค์นี่มีหยังแน่ครับ ใบมะกรูดซอย ตากให้ร่มไว้นะครับตากลมไว้ นี่ก็เป็น ตะไคร้ครับตะไคร้ซอย ขิง กุ้งเคยครับกุ้งเคยกุ้งตัวเล็กๆ ด้วยตัวนี้ก็เป็น ข่าครับ ข่าเหลือง ตัวนี้เป็น หอมแขกครับ หอมแขก ตัวนี้เป็นกระเทียม ตัวนี้เป็น กะปิครับ กะปิ 1 ช้อน ตัวนี้เป็น ชูรสกับรสดี ตัวนี้เป็นน้ำตาลครับ ทัพพีครึ่งครับ ซองละ5 บาท ซองละ2 บาท ใส่ไปหมดเลย เดี๋ยวตำปลากันครับ มีเครื่องบดอยู่ ใช้วัสดุตัวนี้มาบดครับ ตำบด บดตัวแห้ง แคลเซียมเยอะ คั่วเคยครับคั่วเคย คน ตำอีกสักครู่ก็จะได้ที่แล้วครับ รู้สึกจะใกล้ที่แล้วครับ ดูไม่เจอกล้าง ละเอียดแล้วครับ เป็นส่วน แต่ก็นุ่มแล้วครับ ก็ เอากุ้งเคยครับ กุ้งเคยมาตำ ที่เราคั่วสักครู่นะครับตำใส่ กุ้งกับปลาตำเข้ากันครับ ตำจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ ปลาแห้งกับกุ้งเคยครับ ตักขึ้นมาเตรียมไว้ ครับผม หลังจาก เราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่มเติมอีกน้ำมะขามเปียกครับมะขามบ้านเฮานี่แหละครับ เอาเม็ดออกแล้วก็มาคั่นเอาน้ำไว้ครับต้มไว้เลย อ่ะขั้นตอนต่อไปครับ เจียวหอมเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมเจียวตะไคร้ครับ เจียวขิง เดี๋ยวลงมือกันต่อไปเลยครับ ลงน้ำมันใหม่สดๆเลยครับ เจียวกระเทียมโอ้เจียวหอมก่อนครับต้องเจียวหอมก่อนเพราะหอมกรอบช้า น้ำมันยังไม่เดือดลงเลยนะครับ หอมแขก ตัวนี้ เจ็ดหัวครับ เจ็ดหัวครับหอมแขกเจ็ดหัว กระเทียมนี่ ก็เจ็ดหัวเหมือนกันครับกระเทียมจีน หัวเบิ่มเริ่มเริ่ม เจียวหอมก่อนนะครับ ใช้ไฟ กลางๆไปหาอ่อนนะครับ ต้องคนอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่าแช่อย่าแช่ แช่แล้วความร้อนไปไม่ทั่วครับ เพราะน้ำมันเราน้อย เราใช้น้ำมันประมาณ ค่อนขวดนะครับ ประมาณ นั้น ถึงสติกเกอร์นะครับ ยังไม่ถึงด้วยซ้ำ เมื่อ ได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ หอมเริ่ม แสดงท่าทีกรอบ แล้วนะครับแล้วก็ ลงกระเทียมได้เลยครับ ไม่ต้องแยกนะครับไม่ต้องผัดทีละตัว ลงพร้อมกันเลย เจียวกระเทียมต่อเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็จะ กรอบจะเหลืองพร้อมๆกันครับ ไปสักระยะหนึ่งก็จะมีวัตถุดิบอื่นอีกมาเพิ่มครับ หอมกระเทียมเริ่มเหลืองนะครับ ต่อไปครับ ตะไคร้ครับตะไคร้ ลงไปเลย ตะไคร้ไปสักระยะหนึ่ง ไฟต้อง อ่อนนะครับไฟอ่อน ไฟกลางถึงอ่อน เมื่อได้หอมกลิ่นตะไคร้แล้วก็ลง ขิงครับ ลงไปเลย ลงข่าสับครับ ลงไปเลย เร่งไฟนิดหนึ่ง เมื่อ ทุกส่วนเหลืองได้ที่ครับ กะปิครับ1 ช้อนโต๊ะ ตีให้แตกนะครับตีให้แตกเลย เคี่ยวเข้ากันให้ เข้ากันทุกส่วนนะครับ ลดไฟลงด้วยอย่าลืมลดไฟเดี๋ยวไหม้ กะปิหอมแล้ว ลง ชูรสรสดีครับ พร้อมกันไปเลย แล้วก็ ลงน้ำตาลครับ น้ำตาลทรายแดง คั่วให้น้ำตาลละลายครับ เมื่อได้ที่แล้วครับ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียก ไปเลย หลังจากเคี่ยวได้ที่แล้วครับ ลองชิมรสดูหน่อยว่ารสชาติออกยังไงครับหวานเปรี้ยวยังไง พอดีครับ เปรี้ยวหวานพอดีเปรี้ยวหวานพอดี เคี่ยวอีกนิดหน่อย พระเอกเราครับ เพราะเราทำน้ำพริกสวรรค์ครับน้ำพริกสวรรค์ แล้วก็ใส่พริกลงไปเลยครับ1 ทัพพีครับ1 ทัพพี ถ้าท่านใดชอบเผ็ดมากก็ ใส่ลงไปตามใจชอบนะครับ เผ็ดน้อยๆสร้างสีสันครับ ก็เป็น พริกบ้านเรานะครับ เผ็ด จี๊ดเลยแหละ คั่วให้เข้ากันนะครับ คั่วให้เข้ากันเลย ไฟแรงมาก ลดไฟลง จะดูสีสันนะครับสีสันเริ่มสวยงามแล้ว เหมือนน้ำพริกเผานะครับส่วนนี้ส่วนน้ำพริกเผาเลยแหละ ถ้าเราจะเอาไว้ ต้มยำนะครับก็ใช้สูตรนี้เลยแหละ หลังจากนั้นก็เก็บในขวด แก้วแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้เลยครับหลังจากมันเย็นแล้วครับ นี่ก็เป็นน้ำพริกเผาใส่ต้มยำได้แบบอร่อยเลยครับเนี่ยสูตรนี้ สดบว่างซ่อนครับมันจะได้กินน้ำพริกเผาสูตรนี้ครับ เมื่อหอมได้ที่แล้วครับ กุ้งเคยครับ ตัวนี้ไม่ตำเลยครับไม่ตำเลย ใส่ลงไปอีกครึ่งถ้วยครับ เพิ่มสารไอโอดีนครับ เกลือไอโอดีน ลงไปนิดหน่อยครับ เพิ่มความแซ่บความนัวแล้วก็เพิ่มสารไอโอดีนในอาหารด้วย โอ้หอมมากเลยครับ เมื่อทุกอย่างหอมได้ที่แล้วครับ ลงพระเอกเราเลยครับ ปลาแห้ง ป่นครับ นี่ลงไปเลยลงไปเลย เต็มเต็ม หนักๆเลย ประมาณ1 กิโลกรัมครับปลาแห้ง ไฟอ่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ อันนี้จะเป็นพริกนรกออก เหนียวนิดหนึ่งนะครับ ออกแบบน้ำครับ ออกทางน้ำ ไม่แห้งไม่ ขลุขงนะครับ ชุดนี้ สูตรนี้ สูตรแบบ น้ำพริก สวรรค์เปียกครับ สวรรค์เปียกสวรรค์เปียก สวรรค์ชุ่มชื้น อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มนะครับ น้ำปลาร้าต้ม ลงไปเลย โอ้โห หอมมากครับ ใกล้ถึงขั้นสุดท้ายแล้วครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ดมกลิ่นแล้ว นัวพอดีแซ่บครับ จำกับข้าวห่อนๆกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยดีนะครับข้าวเหนียวอุ่นๆก็แซ่บ สุดท้ายปิดแก๊สครับ ชึบ อีกต้นอย่างหนึ่งสมุนไพรครับ ใบมะกรูดครับใบมะกรูด หั่นฝอยและตากลมไว้1 วันครับ ตากลมไว้8 ชั่วโมงอ่ะ8 ชั่วโมงดีกว่า หั่นตอนเช้ามาทำตอนเย็น สูตรนี้สูตรอุจุครับสูตรอุจุ ไม่เปียกไม่แห้งครับ สูตรอุจุสูตรอุจุ สวยงามครับ โอเคพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ แบบหอมแบบอร่อยเลยแบบแซ่บเลย กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บกินกับข้าวสวยก็อร่อยครับ ลองดูนะครับสูตรนี้ครับ เก็บลงกระป๋องเลยนะครับ อุจุอุจุเลยจะแซ่บครับ ใส่กระป๋องไว้เก็บไว้ได้นานเลย ตู้เย็นนะครับ แซ่บ กินซื่อน้ำลายแตกแล้ว เครื่องปรุงครบครับ สมุนไพรเพียบเลย ปิดฝาเก็บไว้เลยครับ กำลังอุ่นๆ ได้สุญญากาศครับ ที่เหลือลงใน กระปุกเลยครับ เดี๋ยวค่อยแบ่งไปกิน เวลาไปทำงานเวลา ทานข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็น ได้หมดแล้วครับ วันนี้ได้ ทั้งแบบ ข้าวเหนียวข้าวสวยนะครับ โอเคนะครับ หอมมาก ปิดฝาตอนกำลังอุ่นจะเกิดสุญญากาศครับ เก็บรักษาอาหารได้นาน โอเคครับ